คั่วไข่ ตั้งน้ำให้เดือด น้ำเดือด เราก็จะใส่หอมแดงกับรากผักชีลงไป พอน้ำเดือดขึ้นมาเราก็จะใส่ไข่ลงไป ค่อยๆใช้ตะหลิว ค่อยๆคน หลังจากนั้นไข่สุก เราก็จะใส่พริกขี้หนูแดง ตามด้วยน้ำปลาร้า ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ รสดี แล้วชิมรสชาติ ตามที่เราต้องการเสร็จแล้วใส่ต้นหอมลงไป ตามด้วยผักชี เป็นอันเรียบร้อย คั่วไข่